คุณเคยคิดไหมว่าพ่อสามีของคุณจะทดสอบใจคุณด้วยวิธีที่คุณไม่คาดคิด ในคืนนี้เขาจะทำให้คุณเห็นว่าความรักและความซื่อสัตย์มีราคาที่ต้องจ่าย คลิปนี้จะทำให้คุณตกใจและไม่สามารถละสายตาไปได้ คุณพร้อมที่จะรับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่หรือยัง กดดูจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะผ่านการทดสอบนี้ได้หรือไม่ พ่อสามีแกล้งทำเป็นคนเร่ร่อน เพื่อทดสอบใจลูกสะใภ้ในอนาคตและผลลัพธ์สุดเซอร์ไพรส์ ในช่วงเย็นของวันหนึ่งที่ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีจากฟ้าเป็นส้มอ่อนๆบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านบ้านเสียงเริ่มเต็มไปด้วยเสียงเดินเหยียบใบไม้แห้งของผู้คนที่กลับบ้าน สาวๆที่เพิ่งแต่งงานมาไม่นานอย่างไมค์กำลังจัดเตรียมอาหารเย็นให้กับครอบครัว ไมค์รู้สึกตื่นเต้นทุกอย่างในบ้านดูเรียบร้อย แต่อยู่ๆเสียงกริ่งประตูดังขึ้น เธอเดินไปที่ประตูหัวใจเต้นเร็วๆเพราะไม่ค่อยมีใครมาที่นี่ในตอนนี้ พอเปิดประตูออกไปเธอก็พบกับชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อผ้าขาดขาดเหมือนคนเร่ร่อนหน้าตาซีดเซียว มือของเขาจับไม้เท้ากระดิกไปมา ช่วยหน่อยได้ไหม ชายคนนั้นพูดเสียงแหบๆ ไมค์ตกใจเล็กน้อยแต่ไม่กล้าปฏิเสธ ชายคนนั้นบอกว่าเขาแค่ต้องการพักแป๊บเดียว ในใจไมค์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจแต่เธอก็คิดว่าเป็นการแสดงน้ำใจ เข้ามานั่งก่อน เธอตอบไปอย่างระมัดระวัง ชายคนนั้นนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าที่อยู่ใกล้ๆ กลิ่นของเขาทำให้ไมค์รู้สึกขยะแขยงแต่เธอก็พยายามทำใจให้เย็นลง ในขณะเดียวกันพ่อสามีของไมค์ที่นั่งอยู่ในห้องรับแขกก็เงียบเชียบและมองดูเหตุการณ์นี้อย่างไม่เปิดเผย พ่อสามีเริ่มรู้สึกสนุกกับการแกล้งลูกสะใภ้ของเขา เขานั่งข้างๆอย่างเงียบๆ ไมค์เริ่มรู้สึกตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อชายคนนั้นขออาหารเธอก็รีบเดินไปห้องครัวอย่างรวดเร็วเพื่อจัดการทำอาหารให้ ขณะที่กำลังทำอาหารเธอได้ยินเสียงของพ่อสามีที่พูดกับชายคนนั้น ลูกสะใภ้ของฉันคงไม่รังเกียจหรอกนะ ชายคนนั้นหัวเราะแห้งๆ เสียงนั้นทำให้มายหยุดชะงัก จู่ๆเธอก็รู้สึกถึงความไม่คุ้นเคยในบ้านที่เคยสงบ นี่มันเป็นแค่การทดสอบหรือเปล่า ไมค์หันไปมองที่พ่อสามีในห้องรับแขก พ่อสามียิ้มมุมปากด้วยสายตาที่ไม่คาดคิด มายแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น พ่อสามีนี่คุณ พ่อสามียิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ใช่ลูกสะใภ้ทดสอบใจของเธอ เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนรอบตัว หัวใจเต้นระทึก สิ่งที่เธอคิดว่าเป็นคนเร่ร่อน จริงๆแล้วคือพ่อสามีที่แกล้งมา เธอไม่รู้จะพูดอะไร มันเป็นการทดสอบที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้เลย ความเงียบเข้ามา ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง ไม่รู้สึกเหมือนมีความหนาวเย็นจู่โจมเข้ามา ผลลัพธ์จากการทดสอบนี้ มันทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่ความประหลาดใจ แต่ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกทดสอบ เธอไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะมีผลต่อชีวิตของเธออย่างไร แต่มันคงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มายยืนนิ่งอยู่ที่เดิมรู้สึกเหมือนทุกสิ่งในโลกหยุดหมุนเธอไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ พ่อสามียังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนแต่ในนั้นก็แฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์ที่ไม่อาจมองข้าม ทำไมต้องทดสอบกันขนาดนี้คะ ไมค์ถามเสียงเบาไม่กล้าสบตากับพ่อสามีเต็มๆพ่อสามีตอบกลับด้วยเสียงที่แหบแห้งจากการแกล้งทำเป็นคนเร่ร่อนเพราะฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นคนอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้เขาพูดอย่างไม่เร่งร้อนแต่มีน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความจริงจัง ไม่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับตัวเธอทุกคำพูดของพ่อสามีเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากระทบใจเธออย่างแรง เธอไม่เคยคิดเลยว่าในวันหนึ่งเธอจะต้องมาทดสอบกันแบบนี้ และถ้าฉันทำผิดคุณจะคิดยังไงไมค์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆซึ่งเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ พ่อสามีเงียบไปชั่วครู่เขาหันไปมองออกไปนอกหน้าต่างมองเห็นท้องฟ้าที่เริ่มมืดลงทุกสิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางความเงียบสงัด ถ้าเธอทำผิดพ่อสามีเริ่มพูดฉันก็จะรู้ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ไม่รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกบีบด้วยมือที่หนักหน่วงความเครียดเริ่มคลืบคลานเข้ามาในร่างกาย เธอสูดหายใจลึกๆพยายามสงบจิตใจ แต่ทำไมต้องแกล้งกันแบบนี้ไมค์ถามอีกครั้งน้ำเสียงเริ่มสะท้อนความเหนื่อยล้า พ่อสามียิ้มบางๆแต่สายตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความจริงจัง เพราะการทดสอบนี้จะบอกให้ฉันรู้ว่าเธอพร้อมจะเป็นคนที่ยืนเคียงข้างลูกชายของฉันได้หรือไม่ คำพูดของเขาเหมือนพายุที่ไม่อาจหยุดได้ไหมรู้สึกเหมือนเธอถูกดึงเข้าไปในทะเลลึกแห่งความเครียดและความสงสัย ทุกคำพูดของพ่อสามีถูกร้อยเรียงด้วยความตั้งใจและดูเหมือนจะไม่มีทางหลบเลี่ยง เธอมองดูชายคนเร่ร่อนที่นั่งอยู่ตรงมุมห้องซึ่งตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของเธอ เมื่อความเงียบเริ่มปกคลุมทุกสิ่งรอบตัวเธอก็เริ่มแปรเปลี่ยน เหมือนห้องนี้ไม่ใช่ห้องที่เธอเคยอยู่ทุกมุมทุกเสียงทุกลมหายใจของเธอรู้สึกต่างออกไป เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเธอจะยืนหยัดในสถานการณ์แบบนี้ได้หรือไม่ และถ้าผลลัพธ์จากการทดสอบนี้ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังมันจะหมายความว่าอะไร หัวใจของไมค์เต้นรุนแรงกว่าเดิมความรู้สึกไม่มั่นคงเริ่มทวีความรุนแรง ในขณะเดียวกันพ่อสามียังคงมองเธออยู่ด้วยสายตาที่ไม่อาจเข้าใจได้ เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังแต่ก็ไม่วางใจ ทุกสิ่งรอบตัวไมค์เหมือนจะสั่นคลอน และเธอก็รู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่บนขอบเหวที่ไม่รู้ว่าจะตกลงไปหรือยืนหยัดต่อไปได้ ไมค์รู้สึกเหมือนเท้าของเธอเริ่มสั่นคลอนภายในใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบความกังวลเริ่มลุกลามไปทั่วร่างกายจนไม่สามารถควบคุมได้ เสียงของพ่อสามีเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเขาพูดอย่างใจเย็นทุกสิ่งที่ฉันทำเป็นแค่การทดสอบความอดทนและความจริงใจของเธอเท่านั้น คำพูดของเขาดูเหมือนจะสะท้อนในหูของไมค์ไม่หยุดหัวใจของเธอเริ่มเต้นเร็วขึ้นเธอไม่รู้ว่าจะตอบกลับอย่างไรหรือจะทนอยู่ในสถานการณ์นี้ต่อไปได้หรือไม่ เธอมองไปที่ชายคนเร่ร่อนที่ยังนั่งอยู่มันยากที่จะมองเขาเหมือนเป็นแค่คนแปลกหน้าท่าทางของเขาดูเหมือนจะมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในแววตาของเขา ถ้าคุณต้องการทดสอบฉันคุณก็ต้องรู้จักวิธีที่เหมาะสมในการทำหมายพูดออกไปแม้เธอจะกลัวแต่ในที่สุดก็ได้ยินเสียงของตัวเองดังก้องในห้องที่เงียบเชียบ พ่อสามีเงียบไปครู่หนึ่งสายตาของเขากลับมามองไมค์เขาไม่ตอบคำถามนั้นแต่การนิ่งเงียบของเขากลับยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวไมค์รู้สึกหนาวเย็น ตอนนั้นเองชายคนเร่ร่อนลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างช้าๆก่อนจะเดินไปยังประตูทางออก เขาหันกลับมามองไมค์อีกครั้งเขาหยุดอยู่ตรงนั้นชั่วครู่ จำไว้นะเสียงเขาดังขึ้นเบาๆบางครั้งการทดสอบไม่ได้จบแค่ในวันนี้มันจะปรากฏตัวขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด เมื่อพูดจบเขาก็เดินออกจากบ้านไปทิ้งไว้เพียงความเงียบและคำถามที่ยังคงอยู่ในอากาศ มายืนนิ่งอยู่กลางห้องดวงตาของเธอยังจับจ้องไปที่ประตูที่เพิ่งถูกปิดลง เธอพยายามสงบสติอารมณ์แต่ความรู้สึกวุ่นวายและความไม่แน่ใจกลับเพิ่มขึ้นทุกขณะ พ่อสามียังคงนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นมองมาด้วยสายตาที่ไม่สามารถเข้าใจได้ มันแค่การทดสอบที่ไม่เคยมีคำตอบที่ชัดเจนเขาพูดเสียงต่ำแต่มันเหมือนจะกระทบหัวใจของไมายให้ยิ่งทวีความหนักหน่วง ไมายรู้สึกเหมือนโลกนี้ถูกแยกออกเป็นสองส่วนโลกที่เธอเคยรู้จักและโลกที่ตอนนี้เธอต้องเผชิญหน้า แล้วตอนนี้ฉันควรทำอย่างไรดีไมายถามในใจตัวเองอย่างหมดหนทางในขณะที่คำถามเหล่านั้นยังคงหมุนวนอยู่ในใจพ่อสามีก็หันมาหมายอีกครั้งรอยยิ้มบางๆของเขายังคงอยู่บนใบหน้า เลือกได้แล้วเขาพูดคำนี้ช้าๆก่อนจะลุกขึ้นเดินไปที่ประตู ไมายรู้สึกเหมือนว่าเวลานี้ไม่มีอะไรที่เธอสามารถควบคุมได้ สิ่งที่เธอเห็นและได้ยินวันนี้จะเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายหรือมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยากที่จะรับมือ คำถามยังคงไม่หายไป พ่อสามีเดินไปถึงประตูแล้วหยุด เขาหันกลับมามองมาอีกครั้งก่อนจะพูดคำหนึ่งที่ทำให้มายรู้สึกเหมือนโดนสายฟ้าฟาดกลางหัว สิ่งที่ฉันทำวันนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบเธอแต่ยังเป็นการทดสอบตัวฉันเองด้วย มายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสัญชาตญาณของเธอบอกให้เธอวิ่งไปขอโทษหรือทำอะไรบางอย่างแต่ร่างกายของเธอกลับไม่ขยับ ความรู้สึกของความไม่มั่นคงแทรกซึมลึกเข้าไปในจิตใจ เธอเริ่มสงสัยในทุกการกระทำของพ่อสามีที่เคยดูเหมือนคนที่ใจดีและเอาใจใส่แต่วันนี้เขาเหมือนเป็นคนแปลกหน้า พ่อสามีมองมาอีกครั้งอย่างรอบคอบก่อนจะพูดคำสุดท้าย ไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรวันนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของเธอ คำพูดของเขายังคงก้องในหูของไมค์แม้ว่าเขาจะเดินออกไปจากห้องแล้วก็ตาม ไมค์ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสภาพจิตใจของเธอเหมือนจะพังทลายลงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นแค่ความหลอกลวงหรือมันคือการทดสอบที่เธอควรจะรับมืออย่างไร เธอยังคงยืนอยู่อย่างนั้นนิ่งงันกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่ท่ามกลางความเงียบในบ้านที่เคยอบอุ่นมันกลับรู้สึกหนาวเย็นจนแทบทนไม่ไหว ไมค์รู้ดีว่าเธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกต่อไป และบางทีสิ่งที่พ่อสามีทดสอบเธออาจจะไม่ใช่แค่การดูว่าเธอจะยอมรับอะไรได้มากแค่ไหน แต่มันคือการทดสอบว่าเธอจะยืนหยัดอยู่ในความจริงที่เธอไม่เคยรู้จักได้หรือไม่ เธอหันไปมองประตูที่ปิดสนิทแล้วลอบถอนหายใจยาว ทุกอย่างที่เธอเคยรู้จักกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ และที่สำคัญที่สุดเธอเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนและยากจะรับมือ มายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นขณะที่เสียงลมหายใจของเธอเริ่มหนักหน่วงขึ้นทีละนิด ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยความเงียบที่กดดันจนเธอแทบจะหายใจไม่ออก เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับความรู้สึกที่มีอยู่ในตอนนี้ ความไม่มั่นคงที่กัดกินหัวใจของเธอความสงสัยที่ไม่สามารถลบล้างออกไปได้ มันคือตัวเลือกที่ไม่มีทางเลือก คำพูดของพ่อสามียังคงดังก้องในหูมันจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอ เธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะมาถึงจุดนี้การทดสอบที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดากลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เธอแทบสูญเสียตัวตนไป ไม่หันไปมองที่ห้องนั่งเล่นพ่อสามีหายไปแล้วแต่ความรู้สึกที่เขาทิ้งไว้ยังคงหลอกหลอนเธอ เธอเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอกท้องฟ้ายังคงมืดลงเรื่อยๆเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับจ้องเธออยู่ มือของเธอจับขอบหน้าต่างแน่นขณะที่ความคิดในหัวเริ่มหมุนวนไปมา เธอจะเลือกอะไรเสียงในหัวของเธอกระซิบ บางทีพ่อสามีอาจจะไม่ได้ต้องการแค่คำตอบจากเธอแต่เขากำลังทดสอบวิธีที่เธอจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ไม่รู้สึกเหมือนกับว่าเธอถูกขังในห้องที่ไม่มีทางออก ชีวิตของเธอที่เคยเรียบง่ายกลายเป็นเหมือนเกมที่เธอไม่เคยรู้กฎ แต่สิ่งที่เธอเริ่มเข้าใจคือทุกการกระทำของพ่อสามีไม่ได้มีแค่จุดมุ่งหมายเดียว มันคือการทดสอบความแข็งแกร่งภายในตัวเธอ มันคือการพยายามทลายความกลัวที่อยู่ในใจ ไม่หันไปมองรอบๆบ้านที่เคยรู้สึกอบอุ่น ตอนนี้ทุกอย่างมันดูเย็นชา ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหารเก่าๆที่เคยมีเสียงหัวเราะของครอบครัว หรือแม้แต่ภาพถ่ายในกรอบไม้ที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำ ตอนนี้มันดูเหมือนของเก่าที่ไม่มีความหมาย ไม่รู้สึกเหมือนตัวเองเริ่มหลุดออกจากโลกที่เคยรู้จัก และเริ่มสงสัยว่าโลกที่เธอเคยเห็นมาจริงๆแล้วมันคืออะไร เธอยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร แต่เธอรู้แล้วว่าเธอจะต้องหาคำตอบให้กับตัวเอง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การทดสอบจากพ่อสามี แต่มันคือการทดสอบชีวิตของเธอที่แท้จริง เธอจะต้องเรียนรู้ที่จะยืนหยัดและเผชิญกับความจริงที่อาจทำให้ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันย้อนกลับ ไม่รู้สึกเหมือนเธอเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่เคยรู้จักไม่สามารถมองเห็นปลายทางได้อย่างชัดเจนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเดินไปนั่งที่มุมห้องใกล้ๆโต๊ะเก่าๆที่เคยมีอาหารร้อนๆวางอยู่ทุกอย่างมันเริ่มดูห่างไกลจากความจริงที่เธอเคยรู้ ใจของเธอก็เริ่มทบทวนคำพูดของพ่อสามี มันจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอ เธอสงสัยว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไรจริงๆคำว่าจุดเปลี่ยนมันอาจจะไม่ใช่แค่การตัดสินใจที่สำคัญแต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อ เสียงนาฬิกาที่ติ๊กต็อกอยู่ในห้องทำให้เธอรู้สึกถึงเวลาที่กำลังผ่านไปทุกวินาทีเหมือนจะหนักหน่วงขึ้น เธอหันไปมองที่ประตูหน้าบ้านเหมือนมีบางอย่างดึงดูดให้เธอเดินออกไปเธอคิดว่าบางทีอาจจะมีคำตอบที่อยู่นอกบ้านนี้คำตอบที่พ่อสามีไม่ได้บอกไว้หรือแม้แต่คำตอบที่เธอควรจะหามันจากตัวเอง แต่เมื่อเธอลุกขึ้นไปที่ประตูและก้าวออกไปข้างนอกสายลมเย็นที่พัดผ่านใบหน้าของเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับโลกภายนอกกำลังรอคอยให้เธอค้นหาคำตอบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ไมหยุดมองไปข้างหน้าเมื่อเธอเห็นแสงไฟจากบ้านหลังอื่นๆส่องผ่านความมืดมันเหมือนการเปิดเผยโลกใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสถานที่ที่เคยรู้สึกปลอดภัยกลับเริ่มรู้สึกแปลกตา เธอเริ่มสงสัยว่าการทดสอบนี้จะสิ้นสุดลงที่ไหนหรือจะยังคงตามหลอกหลอนเธอต่อไป มีบางสิ่งที่เธอเริ่มเข้าใจมากขึ้นขณะที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงเสมอไป และบางทีการที่พ่อสามีทดสอบเธออย่างนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเติบโตขึ้น บางทีชีวิตก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เธอคิดในใจ เธอเริ่มรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะมาในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเคยคาดหวังหรือไม่ก็ตาม และตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับมัน ไม่ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหนหรือจะต้องเจอกับความท้าทายใดๆไม่รู้ว่าคำตอบนั้นจะอยู่ในตัวเธอเอง สิ่งเดียวที่เธอต้องทำคือยอมรับความจริงและเดินหน้าไปข้างหน้า ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจหรือไม่ก็ตาม ไมหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เธอเริ่มมั่นใจว่าเธอสามารถก้าวไปข้างหน้าได้แม้ว่าโลกจะยังคงหมุนไปในทิศทางที่เธอไม่เคยคาดคิด สิ่งที่เธอจะต้องทำในตอนนี้คือการรับมือกับความจริงและสร้างเส้นทางใหม่ของตัวเอง มายืนอยู่ข้างนอกบ้านท่ามกลางความเงียบที่กว้างใหญ่ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มลึกลับและเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วทุกสิ่งในชีวิตที่เคยมั่นคงและชัดเจนกลับดูเหมือนจะลอยหายไปในอากาศ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้จะเป็นการเรียนรู้เธอคิดในใจน้ำเสียงของพ่อสามียังคงดังก้องอยู่ในหัวจุดเปลี่ยน เธอสูดหายใจลึกและมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวน้อยๆพวกมันดูเหมือนจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในความมืด ไมรู้ดีว่าเธอต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างและไม่สามารถหลบเลี่ยงความเป็นจริงนี้ได้อีกต่อไป เสียงของใบไม้ที่ปลิวไปตามลมทำให้เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัวทุกๆการเคลื่อนไหวดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง เธอเริ่มเดินไปข้างหน้าเหมือนกับการก้าวออกจากโลกเก่าของเธอไปสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่รู้ และในขณะที่เธอเดินไปข้างหน้าความรู้สึกที่ยังคงเป็นคำถามกลับเริ่มจางหายไป ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเธอเป็นคนใหม่คนที่ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความไม่แน่ใจหรือแม้แต่การทดสอบที่เธอไม่เคยคาดคิด ไมมองไปข้างหน้าการเดินของเธอเริ่มมั่นคงขึ้นทุกก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้าเหมือนจะพาเธอไปหาคำตอบที่ยังไม่มีใครสามารถให้ได้ ทุกคำถามที่เคยมีในใจเริ่มหายไปพร้อมกับลมที่พัดผ่าน ในที่สุดไมเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อสามีทดสอบเธอไม่ใช่แค่การวัดความอดทนหรือการตัดสินใจในสถานการณ์ยากลำบาก แต่มันคือการเปิดเผยตัวตนของเธอเองที่แท้จริงและการค้นพบว่าเธอสามารถยืนหยัดและเติบโตจากความท้าทายได้อย่างไร เธอไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แต่สิ่งที่เธอสามารถทำได้ตอนนี้คือก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าจะไม่มีทางรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ไมรู้ว่าตอนนี้เธอพร้อมที่จะรับมัน และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าไมจะไม่หลบหนีจากความจริงที่เธอต้องเผชิญ เธอก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงข้ามผ่านความกลัวและความไม่แน่ใจ เส้นทางใหม่ของเธอเริ่มเปิดออกอย่างช้าๆและมันจะไม่หยุดอยู่แค่ในวันนี้ ไมก้าวเดินต่อไปในความมืดของค่ำคืนเสียงลมยังคงพัดผ่านใบไม้และดอกไม้รอบตัวเธอแต่สิ่งที่อยู่ในใจของเธอกลับไม่เหมือนกับสิ่งที่เธอเคยรู้จัก การตัดสินใจที่จะก้าวออกมาจากโลกที่เคยรู้จักมานานเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเธอยังคงสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นและถึงแม้จะพยายามปลอบใจตัวเองด้วยความคิดบวกแต่ความจริงกลับมีน้ำหนักที่มากกว่า ทุกๆก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้าเหมือนจะพาเธอเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่เคยคุ้นเคยและในแต่ละก้าวมันยิ่งทำให้เธอรู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เธอหยุดมองไปรอบๆบริเวณที่เธอกำลังเดินผ่านบ้านหลังเก่ากลับเริ่มดูห่างไกลและเลือนลางไปจากสายตาทุกสิ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกลับกลายเป็นอดีตที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมาย แต่เธอกลับรู้สึกว่าในที่สุดเธอกำลังมองเห็นเส้นทางใหม่ที่เปิดออกให้เธอเดินไปข้างหน้ามีแสงไฟเล็กๆจากบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปมันดูเหมือนจะเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่เธอจะต้องค้นหาต่อไป ไม่รู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการทดสอบจากพ่อสามีเท่านั้นแต่มันคือการทดสอบตัวตนของเธอเอง จะเลือกเดินไปยังทิศทางที่ไม่เคยรู้จักหรือจะกลับไปยังที่เดิมหมายคิดในใจขณะที่เธอหันไปมองทางที่เธอเพิ่งเดินออกมา การเดินออกจากบ้านก็เหมือนกับการตัดขาดจากความคุ้นเคยที่เธอเคยมีทั้งในชีวิตส่วนตัวและในความสัมพันธ์กับครอบครัว แต่บางทีการเดินไปข้างหน้าก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ความรู้สึกของเธอยังไม่มั่นคงแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอต้องค้นหาคำตอบในตัวเองไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความกลัวหรือการยอมรับความไม่แน่ใจในอนาคต เมื่อก้าวเดินไปข้างหน้าความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นและความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นจากภายใน ไม่หันไปมองท้องฟ้าที่มืดสนิทและรู้สึกถึงความเงียบสงบแม้จะมีสิ่งที่ยังคงซ่อนอยู่ในหัวใจของเธอ แต่เธอก็เริ่มเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงที่เธอกำลังเผชิญอยู่นั้นอาจจะเป็นโอกาสใหม่ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมาถึง และการเดินไปข้างหน้าครั้งนี้มันจะไม่หยุดเพียงแค่ความกลัวที่เธอรู้สึก มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด มายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืนท้องฟ้าที่มืดมิดและดาวที่ค่อยๆเริ่มปรากฏทำให้เธอรู้สึกถึงความใหญ่โตของจักรวาลที่ไร้ขีดจำกัดแม้จะมีความไม่แน่ใจเต็มไปหมดในใจแต่เธอก็เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ผลักดันให้เธอก้าวไปข้างหน้า การเดินออกจากบ้านและจากสิ่งที่เคยเป็นความคุ้นเคยไม่ได้หมายความว่าเธอจะหาคำตอบได้ทันที แต่ตอนนี้ไมเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางครั้งการเดินทางในชีวิตไม่ได้มีแค่ปลายทางที่ชัดเจนการเติบโตและการเรียนรู้อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างทาง ความคิดของเธอกลับไปที่พ่อสามีคำพูดของเขาดังขึ้นอีกครั้งในใจมันจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอ ไมเริ่มเห็นชัดขึ้นว่าการทดสอบที่เขาทำไม่ได้มีแค่เป้าหมายเดียวแต่มันคือการบังคับให้เธอหันกลับมามองตัวเองจริงๆเพื่อค้นหาความกล้าที่ซ่อนอยู่ภายใน เธอหยุดยืนและมองไปข้างหน้าเส้นทางที่เธอเลือกเดินในตอนนี้อาจจะดูเหมือนมืดและยากที่จะคาดเดาแต่เธอกลับเริ่มรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นเส้นทางที่เธอเลือกเอง ไมเริ่มเดินไปอีกครั้งก้าวของเธอหนักแน่นขึ้นแม้ความกลัวจะยังอยู่ในใจแต่เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปเธอรู้ว่าเธอสามารถก้าวข้ามมันได้ ข้างหน้าเธอมีแสงไฟจากบ้านหลังหนึ่งที่ส่องไกลๆดูเหมือนจะมีบางอย่างที่รอคอยเธออยู่เธอไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไรแต่สิ่งที่เธอรู้ในตอนนี้คือเธอจะต้องเดินต่อไป ในระหว่างทางความคิดของเธอกลับไปที่พ่อสามีเขาคือคนที่ทำให้เธอได้เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองและกับชีวิตเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่ว่าผลของการทดสอบนี้จะเป็นอย่างไร มันจะไม่เปลี่ยนความเป็นตัวของเธอ เธอไม่ต้องการให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เธอเพียงแค่ต้องการที่จะเดินตามทางของตัวเองแม้ว่าเส้นทางนั้นจะไม่เคยมีใครบอกเธอว่าไปทางไหน มายิ้มบางๆให้กับตัวเองในความมืดทุกๆก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้าเธอเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคงที่ยิ่งเพิ่มขึ้นในตัวเอง ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตเธอจะไม่กลัวที่จะเผชิญหน้า และเส้นทางที่เธอเลือกเดินจะเป็นเส้นทางที่เธอสร้างขึ้นเอง ไมเดินไปอย่างมั่นคงในคืนที่เงียบสงัดเสียงฝีเท้าของเธอดังเบาๆบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งซึ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกก้าวที่เธอก้าวไปนั้นกำลังทิ้งร่องรอยใหม่ไว้ในโลกที่ไม่คุ้นเคย แสงไฟจากบ้านหลังที่อยู่ไกลๆค่อยๆส่องให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเธอไม่แน่ใจว่าแสงนั้นจะเป็นคำตอบหรือเพียงแค่หลอกล่อให้เธอเดินไปจนถึงจุดที่ไม่มีทางกลับแต่เธอไม่สามารถหยุดเดินได้อีกแล้ว ในขณะที่เธอก้าวไปข้างหน้าความคิดและคำถามในใจของเธอยังคงหมุนวน ฉันจะเป็นอะไรต่อไปไม่ถามตัวเองแต่คำตอบกลับมาจากภายในว่าไม่ต้องห่วงเรื่องอนาคตจงอยู่กับปัจจุบัน เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดังขึ้นอีกครั้งคล้ายกับการปลอบโยนจากธรรมชาติทำให้เธอรู้สึกถึงความสงบที่ไม่ได้มาอย่างง่ายดายแต่ต้องการความอดทนและการยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไม่มองไปที่แสงไฟที่ใกล้เข้ามาแล้วมันไม่ใช่แค่แสงจากบ้านธรรมดามันเหมือนกับการต้อนรับจากสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนบางที่อาจเป็นสัญญาณจากอนาคตที่กำลังรอคอยเธออยู่ เมื่อเธอเดินไปถึงบ้านหลังนั้นเธอพบว่ามันไม่เหมือนบ้านที่เธอเคยเห็นเป็นบ้านไม้เก่าที่ดูเหมือนจะมีประวัติศาสตร์และความลับซ่อนอยู่ในทุกๆมุม ในขณะที่มายืนอยู่หน้าประตูบ้านนั้นความรู้สึกบางอย่างเริ่มซึมเข้าไปในหัวใจของเธอ มันคือจุดที่เธอต้องการจะไปหรือเปล่าเสียงในหัวของเธอกระซิบ เธอสูดหายใจลึกและก้าวไปข้างหน้ามือของเธอจับที่ประตูไม้และผลักเบาๆมันเปิดออกโดยง่าย ภายในบ้านมืดสนิทแต่เธอไม่รู้สึกกลัวแม้ความเงียบจะเป็นสิ่งที่คุ้นเคยแต่กลับรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้กำลังรอคอยให้เธอเข้าไปเปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ไมค์ก้าวเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวังทุกๆก้าวที่เธอก้าวไปเหมือนกับการค้นพบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายในตัวเอง และในที่สุดเธอก็พบว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่สถานที่แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ มายยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับตัวเองในความมืดเพราะเธอรู้แล้วว่าการเดินทางนี้ไม่ได้มีคำตอบที่แน่ชัดแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่มาพร้อมกับมัน และในที่สุดการเดินทางของเธอก็เริ่มต้นขึ้นจริงๆมายยืนอยู่ในความมืดของบ้านหลังนั้นสายลมเย็นที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างทำให้เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเองทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มมีความหมายมากขึ้นแม้ว่ามันจะยังคงไม่ชัดเจนเท่าที่เธอคาดหวัง เสียงของใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นไม้ดังอยู่เบาๆตามลมและในความเงียบสงัดนั้นเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่ต้องการให้ชีวิตนี้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ เธอหันไปมองรอบๆบ้านไม้เก่ามันไม่ใช่บ้านที่แสดงถึงความสะดวกสบายหรือความคุ้นเคยแต่กลับเป็นบ้านที่สะท้อนถึงความพยายามที่จะค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ บางครั้งความท้าทายก็ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบในทันทีหมายคิดในใจขณะที่เธอเดินไปที่มุมห้องที่ดูเหมือนจะมีแสงจากเทียนเล็กๆส่องออกมาเบาๆเธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งและมองไปที่แสงไฟจากเทียนนั้นมันไม่ใช่แสงที่สว่างจ้าแต่กลับเป็นแสงที่อบอุ่นและนุ่มนวลเสมือนจะบอกเธอว่าทุกๆการเดินทางล้วนมีความหมายและทิ้งร่องรอยที่ทำให้เรากลายเป็นตัวเราในวันนี้ มายรู้แล้วว่าการเดินทางของเธอไม่ได้จบลงที่จุดใดจุดหนึ่งแต่มันคือการเรียนรู้และเติบโตในทุกก้าวที่เธอก้าวไปแม้ว่าจะไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้อย่างชัดเจน แต่เธอได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและเดินไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญ เธอยิ้มให้กับตัวเองในความมืดและรู้สึกว่าความสงบที่เธอรู้สึกตอนนี้คือความแข็งแกร่งที่เธอสร้างขึ้นจากการเผชิญหน้ากับความท้าทาย บางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินต่อไปโดยไม่ต้องหาคำตอบทันทีเธอกล่าวออกมาเบาๆก่อนที่เธอจะยืนขึ้นและมองไปที่ประตู เธอเปิดประตูออกไปอีกครั้งและในขณะที่แสงดวงจันทร์เริ่มปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าไมรู้ว่าชีวิตยังมีเส้นทางอีกยาวไกลที่รอให้เธอไปค้นพบ และแม้จะยังคงมีความไม่แน่ใจและคำถามในใจแต่เธอก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้า ไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้าไมก็พร้อมที่จะรับมือและเธอรู้ดีว่าการเดินทางนี้คือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด